วันที่ฉันเคยดีอยู่ไหน วันที่ฉันทำตัวไม่ดีอยู่ ที่ฉันทำเป็นตัวเองหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ดี ไม่รู้ที่จะทำว่าอะไร ให้คนอื่นมีความสุข แต่ไม่มีความสุข มันเป็นใครกันนะที่ทำแบบนี้ ใส่คนอื่นเขา ที่ทำอยู่ แล้วฉันทำไม่ดีเพื่ออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่ฉันทำมันคืออะไร ไม่มีความสุข ทุกคนมีความสุข ฉันต้องถูกตีตลอด ไม่รู้ ตีไปเพื่ออะไร ตัวเองทำไม่ดี ถูกตี ในความเศร้าของตัวเอง ทำตัวดีซะก่อน ในวันที่ฉัน ในวันของคนอื่น ที่เขาทำกัน มันดีที่สุดแล้ว ความสงสารของฉัน ไปอยู่ที่ไหนกัน พวงแต่ของตัวเอง ไม่มีใครทำมาก่อน ฉันทำไม่ดีเพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ จบแล้ว ความสนุกของฉันจบแล้ว เฮ็ดตัวอะไรอ่ะ ฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตกใจ
ตลกอ่ะ